นิดโตนะลูกเอ้ยพึ่งพาเกื้อกูลกันเด้อ มันก็ไม่เคยเถียงเราสักคำ
น้ำตา แบบโอ้โห
มันไม่เคยเถียงเราเลยนะ
ใช่ถูกครับ ผมเวลาเข้าสวนมีต้นไม้มีเห็นต้นไม้ผมมีความสุขอยู่กับเขาคุยกับเขาใช่ เป็นทริปที่สมคุณค่าของPPattayaนะครับคุณผู้ชมครับผมดีใจมาก ไม่คิดว่ามหาช้อนครั้งนี้มันคุ้มแค่กุ้งฝอยนะทำให้ผมได้มาเห็นพ่อเลี่ยมชงกาแฟนะครับ ใครจะคิดได้นะครับว่านี่พ่อเลี่ยมกินกาแฟแบบนี้เลยนะครับแบบโอ้โห สุดๆเลยนะครับ
เข้มข้นแล้ว
เข้มข้นแล้ว
เครื่องดริปกาแฟพ่อนะครับ
รอบต่อไปก็ เยอะๆหน่อยก็อเมริกาโน่เจือจาง
โอ้โห
นี่เราก็ได้กาแฟเยอะ เราปลูกไว้หลังบ้านสัก 2-3 ต้นก็พอแล้ว
พ่อปลูกกาแฟด้วย
ปลูก
ก็นะให้พ่อกินกาแฟก่อนวันนี้พ่อพาชมสวนเนี่ยวันนี้พ่อมีนัดที่ไหนไหมครับ
หมอลำโวก็มา
มีแขก
แขกมาแขกคนไทยหรือแขกคนลาว ผมสารทิศ
วัน
อันนี้มีแจ้งมาล่วงหน้าไหมครับเวลามา
นี้
ก็เรียนผมบอกว่าไงว่า
พาพี่พีพัทยามา
ตอนเช้าดีกว่าไม่เพราะเดี๋ยวสายๆพ่อจะมามันมี
กินกาแฟที่บ้านพ่อเลี่ยมนะครับ มาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ
มานี่แหละเสียงจะได้แบบนะ เป็นยูทูบเบอร์นะครับพ่อก็นะ
ที่เรียบง่ายของพ่อนะครับ
โอ้
นะ
นะฮะ
ดริปกาแฟแบบตำนาน
นี่กาแฟ
พี่พีพัทยาถ่ายกล้องหนึ่งนะครับผมถ่ายอีกกล้องหนึ่ง
ค่อยๆคุยโอ้มัน ได้ฟิน
ได้ฟินมาก
ได้ฟิน
ได้ฟินมากถ่ายใบหูพี่พีหน่อยดีกว่ามั้งเนี่ย
โอ้โห
นะครับ
ฟินแค่นี้ก็ พอแล้ว แต่เช้า